สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ตุลาเดือดทั้งเดือน แรงต่อเนื่อง เฝ้าระวังอันตรายเปิดดวงเมืองเดือนตุลาคม เป็นเหมือนคลื่นใต้น้ำซัดแรง การเมืองเศรษฐกิจพลิกผัน ท่านผู้ฟังครับ เรียกได้ว่าเป็นคำทำนายดวงเมืองที่ยังคงผันผวน แรงต่อเนื่อง เปรียบเสมือนคลื่นในมหาสมุทรที่เดี๋ยวสงบเดี๋ยวปั่นป่วน การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองประกอบกับอิทธิพลของดวงดาวที่ได้ส่งผลให้สถานการณ์บ้านเมืองมีความไม่แน่นอนสูง ทางการเมืองที่ร้อนระอุ เศรษฐกิจที่ฟื้นตัวแต่ต้องระวังภัยพิบัติที่ยังน่าห่วงและอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ ครับเดือนนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้สติและความรอบคอบในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างยิ่ง ดวงเมืองเดือนตุลาคมยังผันผวนรุนแรง ดวงเมืองยังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เต็มไปด้วยความผันผวน ราวกับคลื่นในมหาสมุทร ที่เดี๋ยวก็สงบราบเรียบ เดี๋ยวก็ปั่นป่วน การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับอิทธิพลของดวงดาว ที่เคลื่อนย้ายตำแหน่งหลังปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์ ก็ยิ่งส่งผลให้สถานการณ์บ้านเมืองมีความไม่แน่นอนสูง ท่านผู้ฟังครับ เดือนนี้การเมืองยังคงร้อนระอุ มีแนวโน้มการโจมตีทางการเมือง ทั้งขุดคุ้ยอดีตสร้างประเด็นที่ใส่ร้ายป้ายสี เพื่อดิสเครดิตฝ่ายตรงข้าม ก็น่าจะเป็นประเด็นความขัดแย้งเดิมๆที่อาจจะถูกนำกลับมาเป็นเครื่องมือ จึงควรจับตาการเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองต่างๆและวิเคราะห์ถึงแรงจูงใจเบื้องหลัง การดำเนินนโยบายต่างๆของรัฐบาล ที่อาจถูกครอบงำโดยบุคคลหรือกลุ่มผลประโยชน์บางกลุ่ม ซึ่งเรื่องนี้ประชาชนควรตื่นตัวและตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน ครับถึงแม้ภาพรวมเศรษฐกิจเดือนนี้จะมีแนวโน้มสดใส ประชาชนมีเงินทองใช้จ่ายมากขึ้น ด้วยการกระตุ้นเศรษฐกิจจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทก็ตาม แต่กลุ่มทุนเดิมกลับมามีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อน แต่ควรระมัดระวังพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก เศรษฐกิจอาจจะดีขึ้นเพียงชั่วคราวแล้วกลับมาซบเซาอีกครั้ง ดังนั้น การลงทุนการทำธุรกิจควรวางแผนอย่างรอบคอบไม่ประมาทเพราะสถานการณ์ยังคงผันผวน อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิดได้เสมอครับ ส่วนเรื่องการเตือนภัยพิบัติทางธรรมชาตินั้น ก็ยังคงน่าเป็นห่วงครับ โดยเฉพาะภัยที่เกี่ยวข้องกับน้ำ เช่นฝนตกหนัก น้ำท่วม และดินถล่ม ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรม ทำให้ผลผลิตเสียหาย เกษตรกรจึงควรเตรียมมาตรการป้องกัน และหาแนวทางในการลดความเสี่ยง เช่นการจัดการน้ำ การเตรียมพื้นที่เพาะปลูก การเลือกพันธุ์พืชที่ทนทานต่อสภาพอากาศ รวมไปถึงการทำประกันภัยพืชผลครับ ขณะเดียวกัน ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย ก็ต้องเตรียมความพร้อมรับมือ และติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับ ท่านผู้ฟังครับ ดวงเมืองมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุ ทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ ซึ่งอาจจะนำมาซึ่งการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน ประชาชนจึงควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางและการใช้ชีวิตประจำวันให้มากๆครับ ช่วงนี้ดวงเมืองมีเกณฑ์ต้องระมัดระวังภัยจากมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาในคราบของนักธุรกิจ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยมักจะใช้เล่ห์กลอำพรางตัวเอง เพื่อหลอกลวงประชาชน ซึ่งไม่ได้มีเพียงแค่รายเดียว แต่มีหลายกลุ่มหลายรูปแบบ และเกี่ยวพันกับคดีความต่างๆ มากมาย ครับ ดังนั้นจึงต้องใช้สติและวิจารณญาณในการรับฟังข้อมูลข่าวสาร พิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบ ทั้งนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากอาจจะมีการจับแพะชนแกะ กล่าวหาบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องให้ได้รับความเดือดร้อน นอกจากนี้นะครับ เรายังต้องระวังคำพูดที่ฟังดูหอมหวาน น่าสงสาร ชวนให้หลงเชื่อ แต่แท้ที่จริงแล้ว อาจแฝงไปด้วยเจตนาร้าย หวังผลประโยชน์ และมุ่งเอาตัวรอดเพียงฝ่ายเดียว ท่านผู้ฟังครับ โหรวสุ นักโหราศาสตร์ชื่อดัง ก็ยังให้ข้อมูลสนับสนุน โดยได้ทำนายดวงชะตาราศีกับ 5 ราศีที่ได้รับผลร้ายและผลดีในช่วงนี้ไว้ดังนี้ครับ ราศีแรกคือราศีเมษ ได้ทำนายว่า เรื่องปัญหาความยุ่งยาก วุ่นวาย ไม่แน่นอน อุปสรรคต่างๆ ที่ติดค้างและไม่เคลียร์ ก็จะเริ่มคลี่คลาย ลดน้อยลง แต่ในขณะเดียวกันครับ โชคลาภอะไรที่เคยได้มาแบบไม่สุจริต หรือใครที่เคยทำธุรกิจสีเทา หรือไม่ถูกกฎหมาย ก็ต้องระวัง จะมีคนแฉให้จนเสื่อมเสียชื่อเสียง คนที่สร้างภาพไว้ดี ก็จะโดนคนขุดเรื่องแย่ๆ ในอดีตมาโจมตี ทำให้ขายหน้า ตกต่ำ ถึงต้องเป็นคนล้มละลาย และโดนเหยียบจมดินเลยด้วยซ้ำ ส่วนคนที่ไม่เคยทำอะไรเสื่อมเสีย เคยทำดีแบบปิดทองหลังพระไว้ ก็จะมีคนจำได้ และได้ลาภจากความดีเก่าๆครับ ราศีที่2ราศีกัน ครับจะต้องระวังปัญหาเรื่องคู่ครอง โดยเฉพาะคนที่เพิ่งมีคู่ครองคบหากันไม่นานเกิน3ปี รู้จักกันในช่วงปี 65 ถึง 66 ก็ยิ่งจะต้องระวังเรื่องปัญหามือที่3ที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตคู่มีปัญหา ส่วนคนที่แต่งงานกันแล้ว แต่เพิ่งจะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไม่เกิน3ปี ก็ให้ระวังจะมีปัญหาทะเลาะเลิกรากัน เพราะเพิ่งมารู้จักนิสัยใจคอ ที่ปกติแต่ละคนจะไม่เคยแสดงออก แต่มาเริ่มแสดงออกในช่วงปลายปีนี้ และรับนิสัยกับพฤติกรรมนั้นไม่ได้ ส่วนคนที่มีแฟนกันมานานเกิน5ปี คาดว่าปี 2568 จะเป็นปีที่จะต้องตัดสินใจแต่งงานมีครอบครัว ไม่งั้นความสัมพันธ์ที่มีอาจจะลดลง และกลายเป็นแค่เพื่อนสนิทครับ ราศีที่3คือราศีตุล ครับปัญหาเรื่องคู่ครอง ทั้งเรื่องมือที่3หรือการทะเลาะกันจะลดน้อยลง คู่ไหนที่ตัดสินใจจะหย่าร้าง ก็จะแยกทางจบกันในช่วงปลายปีนี้เป็นต้นไป ในทางกลับกัน คนราศีตุล จะมีปัญหาเรื่องบุตรบริวารเข้ามาแทน ครับในช่วงปีหน้าคนที่มีบุตร ก็ต้องระวังบุตรจะเจ็บป่วยบ่อย และคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัว ที่พึ่งพาลูกน้องบริวารทำงานให้เป็นหลัก ก็ต้องระวังลูกน้องบริวารที่เคยไว้ใจ จะทำงานผิดพลาดและก่อปัญหาให้ครับ ราศีที่4คือราศีกุม ครับถ้าตามเกณฑ์ปกติ ราหูเข้าภพการเงิน คือราหูล้วงทรัพย์ แต่สำหรับคนราศีกุมจะไม่เหมือนราศีอื่นครับ พอกลายเป็นว่า ต้องเสียเงินก่อนและจะได้เงินในภายหลัง หรือจะได้ผลประโยชน์เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เพื่อจะต้องจ่ายค่านายหน้าหรือแบ่งผลประโยชน์ให้กับคนที่เขาอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ดังนั้นคนราศีกุมจึงไม่ถือว่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินเหมือนกับราศีอื่นๆที่โดนราหูล้วงทรัพย์ แต่ตรงข้าม ราศีกุมในปีหน้า คือช่วงชีวิตที่ต้องลงทุนทำธุรกิจ หรือต้องยอมแบ่งผลประโยชน์ให้กับคนอื่นที่เข้ามาช่วยเหลือ และจะได้ผลประโยชน์ในภายหลังนั่นเอง และราศีสุดท้ายราศีมีน ดวงราศีนี้จะเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพและความเจ็บป่วยเข้ามารบกวน ทั้งโรคประจำตัวเก่าๆและโรคใหม่ ซึ่งเป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกิน คนราศีมีนช่วงปลายปีนี้เป็นต้นไป จนถึงปี 2568 จะต้องระวังปัญหาเรื่องสุขภาพ โรคกระเพาะลำไส้ และระวังจะมีคดีความที่ต้องส่งผลให้ต้องเสียทรัพย์ คนราศีมีนถ้าเป็นไปได้นะครับ ควรระวังเรื่องอารมณ์ โดยเฉพาะความใจร้อนขี้โมโห ซึ่งปกติอาจจะไม่ส่งผล แต่ช่วงราหูย้าย อารมณ์ด้านนี้จะค่อนข้างรุนแรง ระวังคำพูดคำจาให้มากๆครับ เพราะจะเป็นช่วงที่มีคนจ้องจับผิด ศัตรูเก่าๆจะกลับมาเล่นงาน และอาจจะเผลอไปสร้างศัตรูใหม่เพิ่มขึ้น เพราะคำพูดของตัวเองครับ อย่างไรก็ตามครับ เดือนตุลาคมช่วงนี้ ตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมถึง 14 พฤศจิกายน ถือว่าเป็นช่วงที่มีฤกษ์ดีในการเปิดธุรกิจ เปิดร้านค้า จดทะเบียนบริษัท หรือเริ่มทำกิจการค้าขายหรือบริการ หากใครจะวางแผนทำธุรกิจเปิดร้านค้า จดทะเบียนบริษัท หรือเปิดกิจการอะไร ก็ควรจะทำในช่วงนี้ครับ เพราะบริษัทจะมีความมั่นคง และความเสี่ยงที่จะถูกโกง หรือเจอหุ้นส่วนไม่ดี ก็จะน้อยกว่าช่วงอื่นๆครับ ท่านผู้ฟังครับ ซึ่งโดยสรุปแล้ว เดือนตุลาคมนี้ เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้สติและความรอบคอบ ประชาชนควรติดตามข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณ วางแผนการเงิน การลงทุน เตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวนทางเศรษฐกิจ และภัยพิบัติ แม้สถานการณ์โดยรวม จะยังคงมีความท้าทาย แต่หากว่าเรามีสติ ปัญญา และความสามัคคี ก็จะสามารถก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ และการพยากรณ์นี้ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ ซึ่งอาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้ ท่านผู้ฟังควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับ
ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ